และเจ้ากิ๊บตัวนี้เนี่ยยังสามารถเล่นได้ทั้งน้ำเค็มและน้ำจืดอีกด้วยนะครับ แม่คุ้มจริง ๆ และที่สำคัญอีกอย่างกิ๊บรุ่นนี้เนี่ยสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้าไทยจากร้าน Thefisher อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้าไทยมีสินค้ามานำเสนอ นั่นก็คือ Rolling Survival with Night Snap หรือเรียกสั้นๆว่ากิ๊บบวกลูกหมุนถังเรียบจากแบรนด์ไพโอเนียนั่นเองครับ เจ้ากิ๊บตัวนี้เนี่ยมาด้วยกันหลายขนาดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ขนาดเล็กๆ อย่าง ศูนย์หนึ่ง ไปจนถึงเบอร์ สิบ เลยล่ะครับ พี่ๆนาๆก็เลือกเอาตามความเหมาะสมกับงานที่เล่นได้เลยนะครับ และเจ้ากิ๊บตัวนี้เนี่ยยังสามารถเล่นได้ทั้งน้ำเค็มและน้ำจืดอีกด้วยนะครับ แม่คุ้มจริง ๆ และที่สำคัญอีกอย่างกิ๊บรุ่นนี้เนี่ยผลิตจากวัสดุอย่างดีเลยนะครับ และยังเคลือบ Black Nickel มาอีกด้วย เพิ่มความคงทนและป้องกันการกัดกร่อนอีกด้วยล่ะครับ ส่วนจำนวนในแต่ละซองก็จะแตกต่างกันออกไปตามขนาดหรือเบอร์นั้นๆนะครับสำหรับพี่ๆนาๆคนไหนที่สนใจเจ้ากิ๊บบวกลูกหมุนถังเรียบตัวนี้ ก็สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยครับ ราคาก็ไม่แพงเพียงซองละ สามสิบ บาทเท่านั้นสำหรับใครที่กำลังมองหากิ๊บบวกลูกหมุนอยู่ณไทยแนะนำตัวนี้เลยครับ ขอบคุณครับ